เมื่อวานที่ผ่านมาที่งาน GMMTV2023 ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกและวินเมธาวิน ได้เข้าร่วมงานเปิดตัวซีรีส์เรื่องใหม่ อย่าง Beauty Newbie หัวใจไม่มีปลอม ซึ่งเป็นซีรีส์รีเมคมาจากประเทศเกาหลี อย่างเรื่อง My ID is Gangnam Beauty ซึ่งนางเอกเวอร์ชั่นเกาหลีนั้นคือ Im Soo-hyang และ Cha Eun-woo โดยหลังจากที่มีการเปิดตัวซีรีส์เรื่อง Beauty Newbie หัวใจไม่มีปลอมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในโลกโซเชียลต่างถกกันสนั่น อาทิเช่น นางเอกต้องสวยแบบสันนะ แต่ใบเฟิร์นคือสวยแบบธรรมชาติมากอะ ส่วนพระเอกคือต้องหล่อแบบฟ้าประทานอะ เอาจริงๆ วินก็หล่อนะ แต่รู้สึกว่ายังไม่เหมาะกับบทนี้ เห็นแล้วรู้สึกไม่ว้าว ส่วนนางร้ายคือต้องสวยแบบธรรมชาติใสๆงี้ สรุปคือใครแคสบทเนี่ย บ้างก็ว่าพระเอกต้องหล่อกว่านี้ ไม่ได้ว่าคนนี้ไม่หล่อ แต่อิงจากเว็บตูนคือต้องหล่อแบบเวอร์ๆอะ แล้วทุกคนมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรบ้างคะ สามารถคอมเมนต์เพื่อแลกเปลี่ยนกันได้ค่ะ